สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นหมากรุกออนไลน์กันในแอป Thai Chess Duel เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะให้ชื่อเรื่องว่าม้าโยงขวาตีเบี้ยคู่ริม นะครับ ก็จับคู่มาเจอกับคุณเสน่ห์นะครับ ผู้มีเรตติ้งอยู่ที่ 1,761 นะครับ ก็ มาเล่นกันเลยครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับช่างยันก็จะเป็นฝ่ายสีขาวนะครับ ก็เล่นนะสไตล์เดิมนะครับ เป็นม้าโยงขวาอีกแล้วครับท่าน นะครับ คุณเสน่ห์วันนี้คุณเสน่ห์จะเล่นก็ดูแล้วน่าจะเป็นทรงม้าโยงขวาเช่น กันนะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในการเปิดหมากนะครับ ผมก็ขึ้นเม็ดครับผม คุณเสน่ห์ขึ้นเบี้ยครับ ผมขึ้นโคนนะครับ เป็น โคนเทียมเม็ดนะครับ คุณเสน่ห์เปิดโคนมาครับผม เปิดเบี้ยนะ เปิดเบี้ยริมมานะครับ ตำแหน่งนี้นะเป็นเบี้ยคู่ริมก็ได้จังหวะนะครับ โจมตีก่อนเลยนะครับ เพราะว่าขุนก็ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ ก็โจมตีก่อนเลยนะครับ นะเอาใช้ เม็ดแทงโคนนะครับก็โคนก็กลับไปนะครับ ตอนนี้เขาก็จะได้นะฮะตำแหน่งเบี้ย ของเขาก็จะได้เป็นเบี้ยสวยหน่อยนะฮะแต่ว่าเขาก็จะช้ากว่าเรานิดนึงนะครับ ยิ่งเราเป็นฝ่ายบุกด้วยนะครับ ก็เขาจะช้ากว่าเรา1ครั้งนะครับ หรือ1ที นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็เปิดขุนนะครับ เพื่อประจันบานนะครับ ฝ่ายสีขาวนะครับก็จะเป็นฝ่ายที่จะได้บุกก่อนนะครับ แต้มนี้นะครับผมกะว่า นะครับ ไม่เดินม้าไปด้านขวามือก็เดินโคนขึ้นนะครับตำแหน่งนี้นะฮะก็ วันนี้ใช้โคนขึ้นมาก่อนนะครับ นะคุณ เสน่ห์ก็ใช้โคนขึ้นมาครับตำแหน่งนี้นะฮะเพื่อนๆครับเขาก็นะฮะ ต้องแทงโคนนะครับ หมากรุก นะฮะเกมนี้นะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆเกมก่อนๆนะครับ ที่มันจะเป็นคล้ายๆรูปทรงนะครับ รูปทรงหรือเป็นแพทเทิร์นนะฮะรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นลักษณะ ใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับ อยู่ที่ว่าการแปรขบวนแล้วเราจะแปรขบวนไปยังไงต่อนะครับ เพื่อนๆ ก็ตามนี้นะครับผมต่อนะ ต่อเม็ดนะครับ เขาไม่กินนะครับ ก็ไม่กินก็ใช้นะครับ ใช้เม็ดไปไล่ม้านะครับให้ม้าเขาเสียทรงนะ ตำแหน่งนี้นะครับเขาไม่โดดม้าไปจับเม็ดนะครับ ถ้าเขาโดดม้าจับเม็ดผมเสียหายหลายแสนนะครับ เขาโดดม้ามา ด้านข้างนะครับผมก็ เสริมเบี้ยขึ้นไปครับเพื่อหวังจะเอาเม็ดกลับมาไล่โคนได้นะครับ แต้มนี้ต่อเรือครับ เขาไม่กินครับเขาเดินมานะครับให้หวังเรากินแล้วก็เขาจะได้เบี้ยหงายนะครับตำแหน่งนี้ผมก็ยังไม่กินนะครับ ถ้ากินเขาก็จะได้เบี้ยหงายแล้วม้าจะ เสียทรงด้วยนะครับ เขาต่อเม็ดครับ กินครับ เขาใช้ม้า ตัวใดตัวหนึ่งกินแน่นอนครับเพื่อนๆ แล้วผมใช้ม้ากินก็จะเปิดนะฮะทำให้เรือผมโจมตีเม็ดเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็กินแลกกันครับ ตำแหน่งนี้นะผมคิดว่ากินก็กินได้นะครับแต่ว่าเบี้ยตรงข้างๆขุนเราก็จะเสียด้วยนะครับเพราะม้าเขากดอยู่นะครับตำแหน่งนี้ผมก็เลยกินให้เขาได้เบี้ยหงายนะครับแล้วก็ นะครับ เดินไปต่อม้าเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แต้มนี้นะเขาน่าจะผิดพลาดนะครับ เขาเดินโคนขึ้นมาเสริมนะครับตำแหน่งนี้ผมได้จังหวะนะแล้วกินลุกก่อนนะครับแล้วก็ เรือผมได้โจมตีเบี้ยนะครับ ก็กินครับผม นะครับเขากินกลับแล้วก็ผมโจมตีเบี้ยนะได้กินเบี้ยแล้วก็เรือโจมตีโคนนะครับ เขาใช้โคนขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ตำแหน่งนี้เนี่ยผมตีลุกนะครับ เขาก็จะต้องติดเรือนะครับตำแหน่งนี้เพื่อนๆนะครับแล้วก็เราก็จะได้กินโคนอีกหนึ่งตัวเพราะว่า นะครับเพราะว่า เขาอยู่ที่คลอง8นะครับเขาโอกาสเสียเรือค่อนข้างเยอะนะครับ หรือไม่เขาก็ต้องเสียโคนนะครับเพื่อนๆนะครับตำแหน่งนี้เพราะว่าเขาพลาดแล้วนะครับ นะมาจับกินโคนครับ นะครับ ตำแหน่งนี้นะเขาก็คิดดีเหมือนกันนะครับเขา ถอยโคนมาให้กินนะฮะเพื่อจังหวะ ตาเดินแล้วก็ใช้ขุนมาจับเรืออีกทีนะครับ ตำแหน่งนี้ผมก็ใช้เรือมาจับ เบี้ยคว่ำนะครับ ตอนนี้ก็ฝ่ายขาวก็มีเปรียบนะครับตอนนี้มีเปรียบคน ตัวหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังขึ้นไปไม่ได้นะครับก็ตีลุกไปครับ ตำแหน่งนี้นะฮะ เขาต้องมาลุกเราแน่นะครับเพื่อนๆครับ แล้วด้านข้างเราเนี่ย จะเดินเราเดินลำบากครับเดินยากนะครับแต้มนี้นะครับ เราเดินค่อนข้างเลยยากนะครับเพราะว่าอยู่เต็มหน้าโคนเขาเลยนะครับ ก็ถอยคนกลับมาช่วย กันครับมาช่วยขุนก่อนครับไม่งั้นขุนแย่ครับ ตำแหน่งนี้เขาลุกนะครับลงนะครับใช้โคนขึ้นมาครับ นะ ต้องยอมสละ พี่น้องนะครับ เพราะว่าต้องรักษาชีวิตของขุนไว้นะครับ ตำแหน่งนี้นะฮะผมก็ต้องนะครับ ต่อเรือครับ นะครับ ต้องต่อตัวเก่งออกนะครับ ต้องดูคุณเสน่ห์นะครับว่าเขาจะทำยังไงต่อนะครับ ต้องต่อเรือนะครับ ถ้าไม่ต่อเรือก็ ค่อนข้างจะจนได้ง่ายนะครับเพราะว่าขุนผมอยู่ คลอง8แล้วครับ แย่นะครับ ตำแหน่งนี้เขาจับเบี้ยนะครับ นะเอาเรือจับเบี้ยนะครับ ผมก็ต้องผูกไว้ครับ นะผูกไว้ก่อนครับ ก็ต้องเอาเรือกลับมาผูกนะครับเพื่อนๆนะครับโจมตีเขาไม่ได้ก็ต้องรับก่อนครับต้องเล่นรับก่อนนะครับตำแหน่งนี้เขามีโอกาสที่หาเสมอได้นะครับเพื่อนๆ ก็ตีลูกอ๋อก็ตีลูกล้อนะครับแต่ว่าก็ยังไม่เสมอครับ ก็ตีลูกล้อได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องพยายามนะฮะ พยายาม เอาขุนออกไปให้ได้ก่อนนะครับเขาก็ขุนมาช่วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ตำแหน่งนี้นะเรากินเขาไม่ได้นะครับเบี้ยตัวนี้นะครับกินไม่ได้นะครับแล้วเราจะโดนตีลูกกินเรือนะครับ นะฮะ เบี้ยเขาขาดก็จริงนะครับแต่ว่าเขามีแต้มศอกกลับนะครับเพื่อนๆห้ามกินนะครับแต้มนี้นะฮะ ตำแหน่งนี้เขาใช้ขุนมาช่วยนะครับผมก็ต้องนะฮะ วิ่งขุนหนีก่อนนะครับเพราะว่าไปอยู่กับพวกเยอะๆก่อนนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับถ้าเขาตีลูกเราก็ขึ้นได้นะครับ นะถ้าเขาใช้โคนลูกนะเราก็ติดเรือนะครับเพื่อนๆตำแหน่งนี้ครับเขาใช้เรือนะครับมาจับกินโคนนะครับ ใช้เรือมาจับกินโคนตำแหน่งนี้นะครับผมใช้เรือกินเบี้ยเขาไม่ได้นะครับ เพื่อนๆนะฮะ ก็ต้องเดินโคนหนีครับ กินไม่ได้ครับกินมีศอกอีกครับ ต้องเดินหนีโคนครับ นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะต้อง ออกนะฮะออก จากคลอง7คลอง8เนี่ยไปให้ได้ก่อนนะครับตำแหน่งนี้เขาใช้ขุนขึ้นมาหน้าหวังติดเรือนะครับ ผมใช้โคนไปกันไว้ครับไม่เข้ามาครับ นะครับ เขากลับมา กลับหวังไปกินเบี้ยคว่ำนะครับ ฮะตำแหน่งนี้เขากลับไปนะฮะจะกินเบี้ยคว่ำนะครับ ผมก็นะฮะไม่อยู่แล้วครับ ให้กินแล้วครับเบี้ยคว่ำนะครับพอเรายังมีโคนอยู่นะฮะ ตำแหน่งนี้ก็จะกินเบี้ยนะฮะเราหวังจะกินโคนอีกตัวนะครับผมก็หนีก่อนครับ เขากินเบี้ยครับ หนีโคนนี้ครับ นะ ก็นะต้องพยายามออกนะออกจากคลอง7คลอง8ให้ได้นะครับเพื่อนๆถ้าออกได้ก็ เราก็ยังมีภาษีดีกว่าครับเพราะเรามีโคน2ตัวนะครับ ตำแหน่งนี้เขากินเบี้ยเลยนะครับเพื่อนๆนะครับผมก็ออกแล้วครับ นะครับ ถ้าออกตอนนี้ได้ ก็พอสู้ได้แล้วครับเพราะว่าขุนเขาอยู่ในวงล้อมของเราเหมือนกันนะครับ เขาเปิดเบี้ยครับต่อเรือครับ หาเสมอครับผมกินเลยครับเพื่อนๆครับนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องกินแล้วครับ นะเขาใช้โคนกินผมเห็นแล้วว่ากินแล้วนะเบี้ยเขาก็ขาดอีกตัวนะครับ นะก็กินเบี้ยครับ นะ ตำแหน่งนี้ขุนเขาก็ไม่ค่อยดีนะครับอยู่ไกลพวกนะครับผมก็ได้จังหวะนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ เบี้ยนะด้านซ้ายมือไม่เอาแล้วนะครับ เข้าโจมตีขุนเลยนะเพราะว่า โคนเราก็ขึ้นไปประจันหน้านะค่อนข้างจะพร้อมนะครับเพื่อนๆนะครับลุกไปครับ ขุนตามครับ เขาไกลพี่น้องไกลกันครับแบบนี้นะครับ ตามภาษาหมากรุกนะฮะแถวบ้านผมเรียกว่า พี่น้องไกลกันนะครับตำแหน่งนี้ฮะผมลุกไปครับ นะครับใช้โคนขึ้นไปครับ ตำแหน่งนี้เขาออกไม่ได้นะครับเขาออกผมก็จะตีลูกให้เขากลับมาที่เดิมนะครับใช้ขุนไปครับ ฮะ อ๋อเขาออกได้ครับตำแหน่งนี้ออกได้แล้วครับ นะครับ เขาคิดว่าเขาจะออกได้นะครับเขาก็เลย ไม่เดินขุนนะถอยเม็ดเขาก็เสียจังหวะนะครับเสียตาเดินนะครับตำแหน่งนี้นะผมไม่ให้ออกนะครับตีลูกครับ หงายลูกครับ นะครับ ตอนนี้ขุนเขาอยู่ในวงล้อมแล้วนะครับ นะขึ้นเบี้ยไม่ได้ครับต้องขุนครับต้องขุนต้องใช้ขุนครับ ครับ เพราะว่าขุนเขาออกไม่ได้ครับ4ตัวน่าจะพออยู่ครับ เขามาช่วยขุนไม่ทันแน่ครับ เบี้ยเขาก็เดินกลับไม่ได้ครับ นะ เขาเดินไม่ได้หมดนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ลุกไปครับ ตำแหน่งนี้ก็ลุกอีกครับ แล้วก็ใช้ขุนเข้าไปก็น่าจะจบเกมนะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็บีบบังคับนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะที่รับชมคลิปของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างยันด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย